นางเอกดังออกมาตอบแล้ว หลังมีข่าวลือเลิกแฟนไฮโซ เรียกได้ว่านางเอกหน้ากลมเลิกกับไฮโซ หลายๆคนก็ต่างพากันโยงไปที่คู่ของออมสุชามานะยิ่ง กับไฮโซแอมพิธาน องโคสิทธิ์ แต่ล่าสุดวันนี้ออมสุชาได้ออกมาเผยสถานะเรื่องหัวใจว่า ออมหน้ากลมใช่ไหม และตอนที่อยู่กับพี่แอม เขาก็บอกว่าพี่ไม่ได้ติดเกมคนเดียวสักหน่อย แสดงว่าตอนถามอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันค่ะ ตลกดี ยืนยันว่ายังรักกันดี ใช่ค่ะ ไม่มีอะไรเลย อยู่ด้วยกันแล้วแบบติ๊งต้อง ไม่ได้ถ่ายรูปกับเขาเลยค่ะ เลยไม่มีรูป ล่าสุดที่ถ่ายรูปกับเขาคือช่วงที่ไปเที่ยวสิงคโปร์ หลังจากนั้นก็ไม่ค่อยได้เจอกัน แล้วก็ไปถ่ายซีรีส์ที่นิวยอร์กด้วย เป็นโควิด สิบเก้า กลับมาก็กักตัวอีก ไม่ค่อยได้เจอกันมากกว่า ยังน่ารักเหมือนเดิม น่ารักเหมือนเดิม